สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ Eddie อยู่ที่เมือง Düsseldorf นะครับ อยู่บนถนน Königsallee หรือว่าที่คน Düsseldorf เขาเรียกว่าเคอร์นะครับ มันเป็นถนนช้อปปิ้ง high-end นะครับของเมือง Düsseldorf เป็นครั้งที่แล้วถ่าย vlog ไว้แต่ยังไม่ได้ตัด ก็เลยพอมาอีกวันหนึ่งอะอากาศดีกว่าก็เดินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะ mix กันผสมกันไปนะ อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวจะพาไป Window Shopping นะครับ ไปดูว่าจะสวยขนาดไหนอะเพราะว่าเอ็ดไม่ได้แบบคือมาไม่ได้ plan ไม่ได้อะไรเลย คือแค่จะมาเจอเพื่อนแล้วก็นัดดื่มกาแฟกันเดินเล่นอะไรเงี้ยแต่พอเดินผ่านถนนเส้นนี้ปรากฏว่าช็อปเปิด แต่คือเข้าไปไม่ได้รู้สึกว่าต้องนัดนะครับ ก็เลยอาจจะไม่รู้แต่ถ้าโชคดีที่แบบช็อปไหนที่เขาให้เราเข้าไปได้เราก็จะเข้าไปดูนะ แต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยวโชว์แค่หน้าร้านแล้วกันเนาะ Window Shopping สวยๆเหมือนเดิมนะคะ อีดอกทองไม่ต้องเสียเงินเนาะ นี่ร้านขายของเก่า Cartier ปังไหมล่ะ Van Cleef Bulgari ด้วยนะ ดูดิ ไม่รู้จักนาฬิกายี่ห้อเนี้ย ugly มาก ทำไมราคาแบบแรงจังอ่ะ น่ากลัวอะ นี่เขาก็มีกำไล Hermès ขายด้วยนะ แต่ราคาแบบ เท่าช็อปเลย you ไปซื้อช็อปดีกว่าไหมจะมานั่งซื้อมือสองทำไมงง ไม่เข้าใจ logic ใครมาเที่ยว Düsseldorf ช่วงซัมเมอร์ถนนเส้นนี้ก็คือแบบว่าเห็น Birkin Kelly อะไรเงี้ยเยอะมากคุณหญิงคุณนายใส่ fur ใส่อะไรกันนะเขาก็จะมานั่งแบบตามคาเฟ่บนถนนเส้นนี้นะครับ ก็เป็นแบบเหมือนสถานที่show off เนาะนี่มีLagerfeld นะครับ แบรนด์ยี่ห้อเนี้ย ของเขาสวยเยอะนะ ราคาก็ไม่แพงอะไรเงี้ยแล้วเซลล์ก็บ่อย ก็ ช็อปปิดก็ไม่ต้องขายเลยค่ะ online only อุ้ยใบนี้น่ารักนะ ใครแบบอยากได้ Hermes ไม่มีปัญญาซื้อเอาใบนี้ไปใช้ก่อน น่ารักดี ราคาแบบจับต้อง อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ ตัวเนี้ยตัวแบบ mini bag เนี่ย ใบนี้สวยจัง Lagerfeld นะครับ ราคาไม่แพงนะ คุณภาพโอเคอยู่ มีความเป็นมุ้งนะครับ เห็นไหมมันจะเห็นข้างในเนาะ translucent นิดนึง มีความโปร่งแสงเห็นปะใครเป็นเจ้าของ Aigner นะคะ เข้าได้นะเราแม่จะรีวิวให้ อันนี้ชอบจริงนะ เออ เคยใช้กระเป๋าของ Aigner นานมาก แต่ก็คือแบบไม่ได้ซื้อมานานมากแล้วเนาะ แต่ดูแล้วแบบถ้าซื้อมาใช้จริงๆจังๆอย่างเงี้ย ก็น่านะ ใบเนี้ยเท่ดีอะ จะบอกว่าแบรนด์นี้คนพูดถึงน้อย มันมีความเป็นวัยรุ่นเยอะมาก แล้วราคาของเขาไม่ค่อยแพงนะ คุณภาพเขาก็ดีเลยนะของ Aigner เนี่ย ดูดีเลยอ่ะใบเนี้ย เนี่ยอยู่รุ่นนี้คือดูดีเลยนะ ดูแบบคล้ายๆ Celine Box Bag เนาะ Furla คอลเลกชันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ ปกติสวยนะกระเป๋ายี่ห้อเนี้ยแต่คอลเลกชันนี้แบบแอบแก่ๆนิดนึงอ่ะ หรือเราเป็นคนไม่ชอบแบบพวกกระดองเต่าอะไรพวกกระอะไรพวกนี้ปะ เลยรู้สึกว่ามันไม่สวย เอาสิ เสื้อสีฟ้าตัวนี้พิงโก้นะครับ อัน Longchamp จะ Longchamp ร้านนี้ปิดเลยค่ะ โอ้ยแต่ Longchamp คอลเลกชันนี้ก็ดูเอาเองแล้วกันไม่วิจารณ์เนาะ Longchamp คอลเลกชันหลังๆมานี่คืออะไรเนี่ย งงมากค่ะ จะเลียนแบบ Celine ก็ ทำให้มันดีหน่อยเด้อ นี่มันไม่สวยเลยใครสนใจราคาของ Love Bracelet นะครับ นี่ที่เยอรมันส่วนมากที่ Windows Display เขาจะมีกฎหมายให้ ใส่ราคาไว้ด้วยเนาะก็ตามที่เห็นเลยนะครับอันนี้ Wishlist ของเอสนะครับ Juste un Clou นี่มีเพชรเป็น rose gold ซ้ายมืออันเล็กนะครับ 4,450 ขวามือ 7,050 นะครับ เป็น yellow gold แล้วก็อันใหญ่นะครับ Juste un Clou กระเป๋า Cartier ใบเนี้ยน่ารักนะ แต่มันแบบคือกระเป๋า Cartier นี่คือบงมากเวลาซื้อมานี่คือราคาตกเลยอะ ไอ้กำไลเนี้ยมันดีมากเลยนะ คือมันมาเปลี่ยนสายได้ตลอดนะ เอ็ดก็มีนะครับ เอ็ดชอบมากเลยอะกำไลเนี่ยเป็น Trinity ของ Cartier นะครับ ถ้าใครจะเริ่มต้นกับแบรนด์ Cartier เอ็ดแนะนำนะ เอ็ดว่ามันแบบ มันเป็นอันแรกที่เอ็ดเริ่มต้นกับแบรนด์นี้เนาะ ก็ใช้แล้วแบบตอนแรกดูแล้วปัญญาอ่อนแต่พอ ซื้อมาใช้จริงมันใช้ได้จริงว่ะแล้วมันแบบไม่ต้องระวังเที่ยวเมืองไหนเราอยากเปลี่ยนสายเราอยากเปลี่ยนสีเราอยากเปลี่ยนอารมณ์เราก็เข้าร้าน Cartier แล้วเขาก็เปลี่ยนสายให้ฟรีเอ้ย trench coat ตัวนี้สวยดีอะไอสายมันเก๋ดีอะวันนี้มาเจอเพื่อนนะครับชื่อแนะนำตัว
ชื่อเคนครับ
เอาถอดมาให้เขาดูหน่อยนิดนึงเราเขาหาว่าเป็นไงล่ะโสดอยู่หรือเปล่าขายอะ
<laughs> โสดโสด
โอ้ยอุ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 ้ยให้โอกาสขายของ
โอ้ขายไม่เป็นครับขายไม่เป็นติดตามที่ IG นะครับ
ต่อไปตาม IG ตาม IG ได้นะ เออเหรอ
K @พานรพีนนท์
เราเอสเอ็นนี่ตอบให้นะครับเป็นไงเป็นไงเอาซูมหน้าชัดๆเคนจะพาเอสเที่ยวนะครับรู้จักกันมาหลายปีแล้วแต่เจอกันไม่ค่อยบ่อยเพราะอยู่คนละเมือง
คนละเมือง
เออแต่คุยภาษาเดียวกันอยู่เราจะให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็แถวเนี้ยแหละ
ก็ที่นี่ก็เรียกว่า Königsallee เนาะก็คือเหมือนกับเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบ
อืม
luxury ของ Düsseldorf นะครับ
ที่สุดเลยป่ะรู้ที่บอกนี่คือเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหม
ก็ Düsseldorf ทั้งเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเป็นเมืองbusiness
อุ้ยอีดอก
ด้วยแล้วก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนเนาะเป็นเมืองหลวงก็คือไม่ว่าจะเลือกเศรษฐกิจกฎหมายเลยนี่คือเป็นเหมือนกับเมืองหลวงนะครับ
อืม คือแอบเดินผ่านชาแนลแล้วแบบจะเป็นลม
นี่ Chanel
อ่ะ
Chanel ไม่เปิดนะวันนี้
เอาเหรอแล้วไงต่อ
ก็ Düsseldorf ถือว่าเป็นเมือง สวยเลยทีเดียวเนาะแต่ก็
อืมอืม
ค่าใช้จ่าย
ผู้ชายผู้ชาย
ก็โอเคอ่ะ
ผมนี่สีธรรมชาตินะเนี่ยไม่ได้ยอม
อันนี้ลูกครึ่ง
<laughs>
อันนี้เป็นลูกครึ่งครับ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
<laughs> ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ มีที่ Chanel Düsseldorf ปัวมาก แต่เราไม่ชอบสีนี้ เราชอบแบบอย่างเงี้ย ปัว
เออคือมันใช้ได้นานนะเราว่า
อืม โอ้ยสีเขียวนี้คือแบบดีงามมากอะ Wallet on Chain นะครับ จะบอกว่า Wallet on Chain เป็นกระเป๋าที่ดีมากเลยนะ เอสใช้และเอสชอบมากๆ อันนี้ก็ถ้าใครชอบรุ่นใหม่เนาะก็ อันนี้เลย โอ้ยสีนี้ก็สวยอะแต่แบบแรมอะเอสขอเตือนเลยนะของ Chanel คือไม่โอเค แค่หายใจก็เป็นรอยแล้วนะ มีความเห็นว่าสวยมะอันเนี้ย
เราว่ามันก็โอเคมันก็
ไม่มัน
โอเคมันใช้ได้นานอ่ะเนาะแต่ก็
นานสุดคือ2 เดือน ไม่เนาะไม่ผ่านไม่ผ่านผู้ชายล่ะของผู้ชายว่าไง
ไม่อ่ะ ของผู้ชายเหรอ
ให้ fashion expert ดูนางเป็นคนแบบมีสไตล์นะ
ผมไม่ expert ไม่ expert
แต่ไม่แต่นางเป็นคนมีสไตล์นะไม่ใช่แบบกะโหลกกะลากะโหลกกะลาฉันก็ไม่เอามาออกช่องนะคะ
ผู้ชายเหรอก็ โอเค
ใบนี้โอเคอยู่นะใบนี้ได้อยู่
ใบนี้โอเค
ที่เหลือกูไม่ให้ผ่านเลยกูไม่ชอบเป้
เป้ก็ไม่เอา
พักก่อนไม่ชอบหนังเงาเงาอย่างนี้ปะเป็นปะ
เออมันรู้สึก ไม่แล้วเวลามันขีดข่วนเนี่ย
โอ้โหเออรองเท้าอะ
รองเท้าถือว่าใช้ได้เนาะ ก็โอเคนะ
ได้อยู่คุณภาพโอเคอยู่
อืม
ไปซื้อมันจะมี outlet อุ้ยอีดอก 19 มึง นี่มัน Chanel 19 นี่ ใช่ปะ
คาน่า
คล้ายๆใบนี้คือใช่
ใช่ค่ะ
งงมากตก ทำไมแบบมันบ้าขนาดนี้วะ Hermès Zara นะครับ อัปเดตคอลเลกชันใหม่อีดอกกูนึกว่า Versace ก็ประเพนเห็นกระเป๋าก็คือแบบ Bottega Veneta แต่มันเป็นของ Zara นะ ดูดีเลยอ่ะคือ แต่ว่าไม่ชอบการช้อปปิ้งอย่างเงี้ย ที่แบบ จองคิวเข้าไปลองไม่ได้อะไรเงี้ยพักก่อน เสื้อทวีตชาแนลก็มานะจ๊ะ อันนี้ Zara อยู่เหมือนเดิม ดีไซเนอร์เยอรมันนะครับ ชื่อคุณจิลแซนเดอร์ ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอ่ะ มีความมินิมอลเยอะมาก สำหรับใครที่ทำงานสายท่องเที่ยวโรงแรม gastronomy นะคะ ก็พักก่อนค่ะ <laughs> เหมือนเอสเลย ไม่ได้ว่าคนอื่นนะ คือโดนตัวเองกระทบเยอะเหมือนกันนะ โควิดเอาจริงๆคือเงินรายได้หายไปเยอะมากอะไรเงี้ย แต่ก็แบบ เออทำใจ
เออแต่มันจะมีแบบ เนาะ ภาษี
อุ๊ย Montblanc ลายใหม่สวยอยู่นะ เราจะทำ vlog เกี่ยวกับนาฬิกาด้วยนะครับ
ทำเลยจ้า ยามก็หล่อเห็นไหม
กูถ่ายไหมล่ะ ยามตกกูนะ แฮร์รี่วินสตัน
วินสตัน
รู้สึกว่าที่แฟรงก์เฟิร์ตยังไม่มีเลยนะ shop ของเนี้ย
ปีสองด้านก็จะสวยทั้งสิ้น
สังเกตราคานะคะ นับศูนย์เอา ตรงนี้ test ฟรีนะครับเลิศมากเลยอ่ะ
ก็อยู่แถวในเมืองนี่แหละ เนาะ
ได้เลยเนาะ
จ้ะเดี๋ยวยังไงก็คุณแม่ใกล้ถึงแล้วยังไงก็โทรหานะมาเดินเล่นด้วยกัน
ทำได้เลยน้องน้องคน test น่ารักอยู่นะ
จ้าจ้าจ้า
เราจะไป Breuninger กันนะครับ Breuninger มันคือห้างที่ไฮโซที่สุดเนาะใน Düsseldorf ใช่ไหม
ก็ มันเป็นศูนย์รวมทุกยี่ห้ออ่ะ
ทุกแบรนด์ใช่ใครสนใจยี่ห้อบอยแล้วแบบเคยถามเอสว่าซื้อที่ไหนก็
ทุก บอยลิงเกอร์
ห้าง Breuninger มีขายลดราคาด้วย 50% ถ้าในช่วงที่เขาลดนะห้างนี้อลังการมากแล้วก็มีการจัดการที่ดีมากนะครับ
อืม
เข้ามาถึงเจอกุชชี่ก่อนเลยอันดับแรก คอร์ดบริดจ์ สวยนะ สวยจัง มันไม่ใช่หนังแบบ ใบทะเลสวยเนาะใบเนี้ย แต่มันเปิดง่ายง่าย วาเลนติโน่นะครับ ตัดก็สวยนะแต่มันเหมือนจะเอาไปแล้วว่าสีสวยดีอ่ะ แอบชอบใบเนี้ย น่ารักดีอ่ะ ถ้าแบบลดราคาเยอะๆน่าซื้ออยู่นะ เพื่อนบอกบางทีมันมีลดถึง70นะคะ
ใช่ใช่
ห้างนี้ แล้วห้างมันจะลดเยอะกว่าแบรนด์ด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เสียค่าถุง
จริงเหรอเกี่ยวเหรอวะ
ไม่ก็สมมติ
วันทันใบเล็กนะครับน่ารักมากแต่400ยูโรอ่ะแพงมาก นี่นะครับมาลองวันทันดูสรุปนะสายสั้นมากเหมือนในนี่เลยอ่ะ เหมือนใบลินดี้ของ Hermes นะครับก็คือสะพาย cross body ไม่ได้นะครับ ครับสถานีนี้ก็คือมา Altstadt ก็คือตรงเมืองเก่านะครับ Düsseldorf คือค่อนข้างจะโดนแบบทำลาย หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี้ยเยอะมากนะครับก็ส่วนของโอทาวมันจะเล็กนิดเดียวเองเนาะเพื่อนสาวนะครับอยู่เมืองนี้เป็นเพื่อนคนแรกของเอสตอนที่มาอยู่เยอรมันนะครับแต่ก่อนอีกชื่อหนึ่งตอนนี้ชื่ออะไร
เมื่อก่อน ชื่อลินค่ะ
บอกไปจะขายอะไรก็
ชื่อนี้ชื่อปัจจุบันหรือชื่ออดีตค่ะหรือชื่อวงการดี
บอกไปว่าจะขายอะไรก็ขายไปนะคะฉันมี follower แล้วนะตอนนี้
ชื่อลินค่ะ
เราจะสอนรูปตอนหัวโปกให้ดูด้วย
อย่ามาแล้วอย่ามาจีบนะ
อย่ามาจีบนะสาวๆเมืองนี้เขาสวยเป็นโรงคั่วกาแฟนะครับเราเขามาเปิดขายคาเฟ่ด้วยเพื่อนบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก location ตรงนี้อยู่ตรงไหนอะโอทาวเนาะ
โอทาวเหมือนกันค่ะ
ปิ้งเคยทำงานที่นี่ใช่ปะเราจำได้
ใช่ ใช่
แต่ตอนนั้นมัน
ทำงานตอนเป็นนักเรียนอยู่
อ๋อ
ใช่แล้วก็มาทำละว่าพาร์ทไทม์
อยู่เรียนสายอะไรนะ
เรียนสายเหมือนเป็น Apply Science of Arts
แต่จบมาคือทำตรงมากอะ
ไม่ตรงค่ะ
<laughs> นะครับคือ Rathaus นะครับของ Düsseldorf ก็คือศาลากลางจังหวัดเนาะมีอายุประมาณกี่ปีอะอยู่รู้หรือเปล่า
อุ้ย ต้องดูวันนี้ประมาณ19เท่าไหร่อ่ะ18เท่าไหร่อ่ะเข้าไปดูไหมไป
you ตอบไม่ได้ไม่ได้นะ you เคยทำ tourist information มาทำไมทำตัวสันดานอย่างนี้
เชิดใจ
คือสวยที่สุดพูดว่าสวยที่สุดหรือค่าตัวแพงที่สุดอีกในเมือง
ไว้ บ้าเหรอฉันมีแฟนแล้วนะ ใช้นะแค่ไม่ได้ใช้แล้วแค่เป็นแบบว่า เป็นแค่แบบเป็นร้านอาหารใช่ไหมพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ
อ๋อ อ๋อคือสมัยก่อนมันใช้เหมือนพวก Space Needle ไกด์สาวตรงนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
เราอยู่ตรง ริมแม่น้ำไรน์นะคะ
แม่น้ำไรแล้วมึงไม่ต้องใส่หน้ากากเหรอคะอีดอกแล้วมึงก็โดน
ไม่ต้องใส่ค่ะทำไมคะ มันเป็นการ
ปังมากอันนี้คือเป็นทานที่สวยที่สุดในเมืองนี้แล้วนะคะใครจะติดต่องานก็คือรับงานเอ็นทุกงานนะคะ
go forward
present <laughs> เลิศตอนนี้คือยอดติดเชื้อของที่นี่ยังไง
ตอนนี้เหรออุ้ยที่ติด
จะให้เราเรียกว่าอะไรดีมึงเปลี่ยนชื่อทุก quarter เลยอีดอกทอง
ใช่ไหมคะ
ใช้เรียกว่าอะไรดีคือชื่อ original หรือว่าอะไร
ชื่อลินค่ะ
ชื่อลินนะ
ใช่
ย่อมาจาก
ฮะลิลลี่
ลิลลี่อ๋อลิลลี่ที่คือเป็นดอกไม้ใช่ปะดอกลิลลี่
ใช่ค่ะ สวยนะคะดอกไม้
แต่หน้าตาน่าจะชื่อทองมากกว่านะ
ดอกทองเหรอคะดอกทองกูให้คนข้างๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรอะ
เรื่องอะไรคนติดเชื้อเหรอ
คือ คนติดเชื้อของ Düsseldorf เป็นไงบ้าง
อุ้ยคิดว่า
จริงๆมึงควรมานั่งหน้านะกูหน้ากูกินพื้นที่จอไปประมาณ
สำหรับ Düsseldorf คือดีนะ สำหรับ Düsseldorf นี่
70%
ยอดคนติดเชื้อไม่แย่เหมือนไบเยิร์นไม่แย่เหมือน เมืองใหญ่ๆนะ
ไม่ติดเชื้อเอดส์ติดเชื้อเอดส์
อ๋อเจ๊เอกต้องหาคนข้างๆก่อนนะคะ
<laughs>
คนข้างๆตอบได้ดีเลยอันนี้ เป็นแบบว่า
แล้วสนามบินอยู่ทำงานที่สนามบินตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง
แย่มากแบบว่า
ยุงบาบีซีไหม
แบบว่า capacity ก็ประมาณแบบว่า 90% free capacity
90 ก็คือจะ 10% แต่ว่า
10%หรือว่า full flight ก็ 20 ผู้โดยสารต่อเครื่องหรือว่า 30 คือ maximum
เราบินเดือนที่แล้วอ่ะคือมาดริดอ่ะเต็มนะคะ ไม่มีที่ว่างนะคะ คือถ้ามีคนหนึ่งติดกูว่ากูเป็น super spreader
อยู่ แต่อยู่ไปแบบว่าเป็นhotspot city เนาะ
สุดๆ ขึ้นมาแบบ โชคดีมากที่ไม่ติด แต่ไม่รู้ว่าติดแล้วแล้วหายหรือยังนะ อันนี้คือตึกอะไรอะโย เก๋ดีเนาะ
รู้สึกฉันเคยขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นไปนั่งได้ปะเหมือนเป็นที่นั่ง
มันมีเป็นopen bar ข้างบน
อ๋อ
แต่ตอนนี้คงปิด
อันนี้นะครับ ชื่อถนน Immermannstraße นะครับ ก็คือจะเป็นพวก Japanese Community ร้านอาหาร Asian เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเอสเบื่อๆเอสนั่งรถ2 ชั่วโมงมากินอาหารญี่ปุ่นที่เนี้ยชอบมากถนนเส้นนี้
ตอนนี้น่าจะ
อุ้ยน่ากินนะ
แต่มันแบบว่า
นี่นะครับใครมา Düsseldorf ต้องมาทานอาหารญี่ปุ่นนะ เอ็ดก็เดินผ่านมาจริง ๆ แล้วส่วนมากร้านอาหารที่นี่มันจะปิดช่วง lunch นะครับ นี่3โมงแล้วก็มีร้านนี้ยังเปิดอยู่เมนูก็น่ากินมีล็อกดาวน์เมนูด้วยไม่แพงเห็นไหม9ยูโรซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะครับ Düsseldorf นี่จะเป็น biggest Japanese community ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ vlog พาเที่ยวเมือง Düsseldorf นะครับประเทศเยอรมนีหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิตค่ะ